สวัสดีครับวันนี้ผมดาวิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มาถ่ายรายการ คนอวดผีminecraft พี อี นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประสบการณ์คนหัวลุกนะครับ อ้าวอันนี้เป็นแขกรับเชิญคือคุณบูมนะครับเนี่ยคุณบันนี่ครับ
ครับ มาแล้วครับ ผมกำลังวิ่งมาอย่างเร็วเร็วสูงแล้ว
อ้าวสวัสดีครับคุณบันนี่ ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
อ้าว อ้าวไปไหน
คุณบันนี่ครับ คุณบันนี่
เอาไปไหน
อ้าวผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับ คุณคุณมีประสบการณ์คนลุกยังไงบ้างครับอ๋อผมไปเจอผีมาครับที่บ้านผมครับ เขาชื่อบอนนี่ ชื่อเดียวกับผมเลยครับอ๋อเหรอครับ อ่า ผมจะตีคุณนะครับ คุณอย่าวิ่งหนีผมสิครับ คุณบันนี่
ผมอยู่นี่
คุณไม่ใช่คนนี้เหรอครับ ไม่ใช่คนนี้ก็ค่ะสิครับ แบบ
ข้ามหมู เฟลเลยคลิปเนี่ยดีม
ไม่ได้เฟลครับ ผมตั้งใจครับ อ่า ไป เมื่อกี้คือมุกนะครับ มาครับ คุณบอนนี่เล่นบูมดีกว่าครับ มาคุณบูมมาเลยครับ
กลับมา
อาจจะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันเป็นแท่นแท่นแท่นอะไรครับจำไม่ได้แล้วที่ถ่ายกันเมื่อครั้งที่แล้วครับ
เฟลครับ เป็น
เป็นคลิป fail ครับ
เป็นคลิปผีผีผีที่เฟลมาก
fail มากเพราะผมรู้เคล็ดลับนะครับ
มาเล่นเลย แล้วผมจะเริ่มเล่าเลยครับก็
น้ำนอนแล้วจะมาตรงที่หน้าท้าผีถูกไหมครับ
เออจะมา เอ้ย
งั้นเดี๋ยวผมจะ
น้ำไปก่อนเถอะนะ
งั้นก็ขอคัดกันนะครับ เราจะไปสร้างที่ใหม่กันนะครับคัด